ครับก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่วงบ่ายก็จะมาทำท้องครับท้องพญานาคซึ่งก็จะเป็นสันท้องครับที่วันก่อนเราก็ทำมาถึงนี่นะครับ ก็จะเป็นช่วงโอบเสาครับตรงนี้จะบีบเสาก็จะทำยากนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งสันหลังเราก็ไปถึงหางแล้วนะครับ ไปเรื่อยๆครับทุกท่านครับ ครับจากข้างล่างมาเราก็อ้อมมาได้ไกลแล้วนะครับ ถึง ตอนนี้แล้วครับก็จะใส่ปูนไปก่อนครับ ก็จะโบกปูนตรงนี้ครับ ค่อยๆไล่ไปทีละนิดครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงบิดครับช่วงทองที่เขาบิดก็จะอาจจะ ทำยากนิดหนึ่งครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นร่องเป็นรูนะครับ ที่เขาบิดตัวครับ ครับช่วงนี้ก็จะรีดปูนยากนิดนึงนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นซอกครับ จะค่อยๆแย่ไปซึ่งก็ เดี๋ยวก็คงได้ครับ ก็อยู่ข้างบนครับไม่ค่อยมองไม่ค่อยเห็นครับ มันอยู่สูงก็เอาพอที่เอาได้ครับ ส่วนตัวที่บดหางตรงนั้นก็จะ มาใส่นะครับ เป็นวันหลังวันนี้ปูนเปียกครับใส่ไม่ได้คงจะได้แค่นี้นะครับ วันนี้ครับ ก็จะมาทำลายตรงช่วงล่างครับ ก็ดูดีแล้วครับเนี่ยก็ปัดปูนไปก็เสร็จแล้วครับ จะเหลืออย่างเดียวก็คือแกะลายครับ ครับตอนนี้ก็จะมาหาตำแหน่งนะครับตำแหน่งท้อง ซึ่งก็ จะหายากนิดหนึ่งครับ ครับคิดว่าน่าจะได้นะครับขนาดนี้ มาฝั่งข้างในก็จะ เขาหลืบลึกนิดหนึ่งนะครับ ตำแหน่งก็อาจจะต้องหา จุดที่ดีที่สุดนะครับ ก็ซ่อนอยู่ข้างใน เสาครับ มองแทบไม่เห็นนะครับ มืด อาจจะต้อง ติดเสาเลยครับ ตัวนี้ติดเสา เดี๋ยวมาชมอีกทีนะครับ นี่ครับ ติดเสาง่ายๆครับ ปาดเข้าไปข้างบนรถ มองไม่ค่อยเห็นนะครับ เอาที่เรียบง่ายที่สุดครับ ตรงนี้ก็จะใส่เกล็ดไปก็จะหายครับ ไหลลงไปข้างล่างเลยครับ ก็ยังเหลืออยู่ฝั่งทางนี้ก็คือ ต้องใส่ลายนิดนึงครับ มองยากครับ ครับ ตอนนี้ก็ทำลายเสร็จแล้วนะครับ เหลือปัดน้ำทำความสะอาดครับ บิดบิดเบี้ยวๆหน่อยนึงนะครับ ผมให้ตรงแล้วกันนะครับ ต้องก้มๆเงยๆก็เลยทำลำบากนิดนึงครับ เดี๋ยวค่อยมาทำความสะอาดอีกทีครับ มันติดเสาครับ ตรงนี้มันจะติดเสา มันก็ อาจจะเบียนเบียงบิดเบือนไปนิดนึงครับ รอยต่อก็ทำยากครับ รอยต่อตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ ต้องกลมกลืนกันครับ นี่ครับออกมาแล้วครับ เหลือหางก็จะเป็น ใส่สันหลังนิดหนึ่งนะครับ ช่วงหางครับ ครับ ตอนนี้เราก็ใส่สันหลังกับท้องเสร็จแล้วนะครับ เหลือแต่แต่งหางครับ ตัวช่วงนี้ก็จะแต่งในวันพรุ่งนี้ครับ นี่ครับท้องครับ ก็โค้งขึ้นมาจากข้างล่างแล้วครับ ดูดีอยู่นะครับ ชมให้สวยนะครับทุกท่านครับ ครับ ตอนนี้เราก็จะมาต่อหางครับ ต่อตรงช่วงนี้ก็จะเป็นสันหลังหางครับ จะโปะปูนไปก่อนนะครับ ก็จะมาในลักษณะนี้ครับ ก็จะมีลายอยู่นิดหน่อยครับ คือหาที่จบของหางครับ ครับตอนนี้เราก็ ตั้งท่าแล้วนะครับสำหรับปีกหางเหลือแต่แกะลายครับลายตรงนี้ก็จะ ใช้เวลาอยู่นิดนึงครับ แดดร้อนเลยครับแดดร้อนช่วงนี้ ช่วงเช้าครับช่วงเช้า เขาจะมีลายอยู่นะครับตรงนี้ ครับตอนนี้ปูนก็เริ่มที่จะเข้าที่แล้วครับ ก็จะมาทำลายนิดเดียวครับเพราะอยู่ข้างบนก็ไม่ มองก็ไม่ค่อยจะเห็นนะครับ เราก็จะเดินลายอยู่ฝั่งนี้ครับ ก็แค่กรีดร่องครับกรีดร่องก็จะ ใส่ลายนิดหน่อยครับ แต่ว่าก็ยังไม่ แข็งเท่าไหร่ครับ ปูนยังอ่อนอยู่ครับ ฝั่งนี้ก็เริ่มจะได้แล้วครับ ครับก็ทำลายได้ในระยะนี้นะครับ มองมาจากข้างล่างก็จะ ดูได้อยู่ครับเพราะว่ามันสูงครับ ถ้าทำลายละเอียดก็จะมองไม่เห็นครับ เดี๋ยวรอปูนแห้งสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงช่วงหลังนี้ก็จะมีจะงอยขึ้นไปอีกครับ ก็จะทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ ครับเราก็จะเพิ่มความนูนนะครับความนูนซึ่ง บางที่นะครับจุดนี้ก็ยังต้องเพิ่มอีกครับ เพื่อที่จะใส่เกล็ดครับ ก็ค่อยๆไล่ไปทีละนิดครับ แล้วเราใส่เสร็จก็ ต้องรอให้ปูนแห้งครับอาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ มาเดินเกล็ดอีกทีครับ ครับตอนนี้ก็เดินปูนมานะครับความอวบก็พอประมาณแล้วครับ เพราะสุดนะครับตรงนี้ก็ทำไม่ได้อีกแล้วครับเหลือ ที่จะมาใส่ครับเป็นการใส่เกล็ดในวันต่อไปครับ ครับตอนนี้เราก็ใส่ปูนเข้าไปที่จะ ใส่เกล็ดแล้วครับ ก็จะมาขูดให้เขาเข้าที่เข้าทางครับ เพื่อที่จะใส่ปูน จะได้ติดง่ายครับ ก็ขูดเอา เหล็กเนี่ยครับ เหล็กเลื่อย ขูดให้เป็นร่องไปก่อนนะครับ จะได้เข้าที่เข้าทางครับ ก็คงจะเป็นพรุ่งนี้ครับมาใส่เกล็ด ดูดีอยู่นะครับ จังหวะเย็นๆนะครับ